มีปัญหาพวกเราต้องแก้ไข อย่าหวั่นไหวหาใครช่วยที ลองบวงสรวงบูชากันดีไหม แต่ทำไมเละเทะทั้งปี เมื่อเราต้องเจอเจอกับปัญหา ต้องไปกับแก๊งสายคิสคิสคิส ยิปปี้
ตอนกบพยากรณ์
เฮ้ยนี่จ้ะแอลมอน
ไง อาหารพื้นๆมันระคายลิ้นตันเทพนะรวยด้วย
ไหนเอามาดูดิ อาจารย์เฮ้ยโอ้ยนี่มันถั่วเน่าหรืออะไรเนี่ยที่จะมาแหกตาเทพยดาไม่กลัวถึงฆาตหรือยังไง
เฮ้ย พ่อหมอแพนโดจ๋าฉันไม่ได้ตั้งใจจะแหกตาตอนมามันก็ยังดีๆแต่ว่าฟ้าฝนไม่เป็นใจเครื่องเส้นของฉันโดนฝนตกใส่ก็เลยเละเป็นโจ๊กอย่างนี้ละจ้า
ทั้งปีฝนตกทีไรไม่มีอะไรตกถึงท้องทุกทีเลยอ่ะ
นี่ถ้ามีอะไรเตือนก่อนออกจากบ้านได้ก็คงไม่แย่อย่างนี้หรอกแต่ก็นะของเจ๋งๆอย่างนี้ใครมันจะไปมี
อบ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  อบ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  อบอบ ไม่รู้ซะแล้วว่ากำลังพูดอยู่กับใคร <laughs> ไม่มีอะไรที่คนอย่างพ่อหมอแพนโดจะจัดให้ไม่ได้ <laughs>
คืออะไร อุ้ยฉีดน้ำมนต์ซะหน่อยอ่ะ ฮะ แดดเปรี้ยงอย่างนี้ฝนจะตกได้ยังไงอ่ะ
อบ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 
เอ้ย เฮ้ยสุดยอดเลยเจ้ากบนี่แม่นแม่นแม่นเหมือนกันนะเนี่ย
อบอบ อบอบ อบอบ
จะตกจริงเหรอแดดขนาดนี้ฝนไม่ตกหรอกนะ
อบอบ อบ
เอ๊ะ หรือว่า ว้ายแย่แล้วอุ้ยเก็บผ้าก่อนฝนจะตกลงมาได้
อบอบ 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 อบอบ
แย่แล้วเอาแล้วเอาแล้วฝนตกแล้วเก็บผ้าใหญ่
รู้สึกไหมว่าที่ไหนที่ไหนก็มีแมลงเยอะไปหมดเลยอะ
อืมปกติในป่าไม่เคยมีแมลงเยอะเท่าวันนี้เลยนี่นา
อ๋อที่เป็นแบบนี้เพราะสภาพป่ากำลังขาดสมดุลปกติแล้วธรรมชาติจะช่วยกันรักษาความสมดุลให้กับป่าไม่ให้มีอะไรมากหรือว่าน้อยเกินไปนะ
ตอนนี้เรามีแมลงมากเกินไปและพวกเราสังเกตเห็นว่าอะไรน้อยผิดปกติเกินไปบ้างไหมอะ
เอ๋เดี๋ยวก่อนนะอะไรที่น้อยเกินไปอย่างนั้นเหรอ
อื
เดี๋ยวใช้มองใช้มอง เออจริงสิ หมู่เนี้ยฝนตก แต่ว่าน่าแปลกไหมที่เรากลับไม่ค่อยได้ยินเสียงกบร้องแถวๆนี้เลยอะ
จริงด้วยทอดปกติฝนกำลังจะตกอย่างเงี้ยเราจะต้องได้ยินเสียงกบร้องบ้างแล้วล่ะ
เอาอย่างนี้สิเราแยกย้ายกันไปหาดูดีกว่านะว่ากบพากันหายไปไหนหมดอ่ะบางทีถ้าหากว่าเรารู้สาเหตุเราจะได้ช่วยป่าของเราให้กลับมาเหมือนเดิมอีกครั้งยังไงล่ะ
ตก
ตกลง
อับอับ อับอับ อับอับ
ฟรอกกี้ได้ยินเสียงอะไรไหมอะ
อืมกำลังคิดแบบนี้ยังไงก็หนีพวกเราไม่รอดหรอก
มานี่มานี่มานี่เจ้ากบน้อยมาให้จับซะดีๆมาทางนี้ทางนี้ทางนี้
อับอับ อับอับอับ
หน่อยแน่ ที่แท้ก็เป็นพวก black magic นี่เองอะ
อุ้ยทำไมวันนี้มันเงียบนักล่ะไม่ร้องแบบนี้แสดงว่าฝนคงไม่ตกสินะ ถ้ากบไม่ร้องก็แสดงว่าฝนคงไม่ตกอย่าคิดมากเลยนะรีบออกไปหาพ่อหมอดีกว่า ลาลาลา เอ้ย
โอ้โหฝนจะตกได้ยังไงวันนี้กบยังไม่ร้องสักแอะเลยอะ ตายแล้วตายแล้วตกลงมาได้ยังไงกบไม่เห็นร้องเลยอะ
ไงไงฝนตกฝนตกฝนตก
วายโอ้โหเปียกหมดแล้ว
อ๋อฝนตกฝนตกฝนตก
อืมเจ้ากบพวกนี้พยากรณ์ฝนไม่เห็นแม่นเลยดูสิทำเราเปียกไปหมด
นี่แสดงว่ากบทำนายไม่แม่นอย่างที่พ่อหมอแพนโดบอกอะ
ใครๆก็รู้กันว่าฝนตกเพราะว่ากบมันร้องกบร้องเพราะว่าท้องมันปวดที่ท้องมันปวดเพราะว่าข้าวมันดิบข้าวจะดิบได้ยังไงถ้าฟืนมันไม่เปียก
ถ้าอยากให้ฟืนเปียกก็ต้องยอมให้ฝนตก
พอฝนตกฟืนเปียกข้าวดิบท้องปวดแล้วกบมันถึงจะร้อง
โหมันก็วนเวียนอยู่อย่างเงี้ยนะ
ใช่
เอ๊ะพ่อหมอพูดอะไรวกวนจริงๆเลยวนไปวนมาไม่เข้าใจ
ไม่ต้องยุ่งยากขนาดนั้นหรอกนะครับที่กบไม่ร้องน่ะเพราะมันไม่ได้กินแมลงต่างหากแล้วครับ และถ้าหากว่าเราสังเกตดีๆเมื่อไหร่ที่ฝูงมดช่วยกันขนอาหารทั้งวันนั่นก็แปลว่าฝนกำลังจะตกในไม่ช้าเหมือนกันนะครับ
โอ้จริงเหรอมดก็รู้เหรอว่าฝนจะตกเมื่อไหร่นะอาวี
มดมีสัญชาตญาณตามธรรมชาติที่ไหวตัวทันถึงได้รู้จักกักตุนอาหารเอาไว้ให้มีกินในช่วงที่ฝนตกและออกไปไหนไม่ได้ยังไงล่ะครับ
เราจะจับสิ่งมีชีวิตมาขังไว้ในกรงแบบนี้ไม่ได้หรอกนะคะ
อุ้
ถ้าไม่รู้สภาพอากาศล่วงหน้าอย่างนี้จะให้เราใช้ชีวิตยังไง
อ้าวก็ดูจากเมฆไงล่ะครับ
อ่านี่ก็มีเมฆแล้วไหนล่ะไม่เห็นมีฝนสักเม็ดนี่นา
เราสังเกตง่ายๆโดยดูจากเมฆคิวมูโลนิมบัสนะครับเมฆคิวมูโลนิมบัสเป็นเมฆที่มีก้อนใหญ่หนาทึบมีการก่อตัวในแนวตั้งขึ้นไปสูงมากดูคล้ายภูเขาหรือหอคอยขนาดมหึมาจะมียอดบนสุดของเมฆเรียบเป็นปุยหรือเป็นแนวและมักจะแบนส่วนเนี้ยมักจะแผ่กว้างออกไปคล้ายกับรูปทั่งใต้ฐานเมฆจะมืดครึ้มมากเมฆพวกนี้จะเรียกว่าเมฆฟ้าคะนองถ้าเห็นลอยมาบนท้องฟ้าเมื่อไหร่ก็มักจะทำให้เกิดฟ้าแลบฟ้าร้องและฟ้าผ่านะครับ
ที่จริงเมฆยังมีอีกหลายกลุ่มขึ้นอยู่กับลักษณะและความสูงถ้าพวกเราแยกแยะได้ก็จะพยากรณ์ลมฝนและอากาศอย่างคร่าวๆได้ค่ะ
ถ้าอย่างนั้นก็แปลว่าเราก็จับกบพวกนี้มาทรมานฟรีๆนะสิใช่ไหม
แถมยังทำให้แมลงมากวนหมู่บ้านเราเต็มไปหมด
เฮ้ย เมฆนิมบงนิมบัตอะไรก็ไม่รู้จักรู้จักแต่ว่าตอนนี้ท่านเทพคงจะโกรธมากแล้วที่โดนลบหลู่เห็นทีข้าจะต้องรีบไปทำพิธีปลุกเสกข้าวดิบใส่ท้องและพอกบพวกเจ้าร้องก็อย่ามาง้อข้าก็แล้วกัน
จริงจ้าจริงด้วย
แต่อยากง้อขอไปด้วยนะขอไปด้วยนะ
ชิทั้งปีหนีเอาตัวรอดทั้งปี
อบอบ อบอบ
ถ้าเราปล่อยให้กบพวกนี้ได้อยู่ตามธรรมชาติแล้วคอยสังเกตพฤติกรรมของพวกเขาเราก็จะรู้ได้เองว่าฝนจะตกลงมาเมื่อไหร่นะ
ถ้าไม่มีกบแมลงก็จะเยอะเกินไปป่าก็จะไม่มีสมดุลน่ะ
ถ้าอยากจะดูลมฝนก็แค่สังเกตจากเมฆบนท้องฟ้าเอามันจะง่ายกว่าไหมครับ
แค่นี้ไม่ว่าเราจะอยู่ที่ไหนก็ป้องกันตัวจากฝนตกได้แน่ๆค่ะ
เออดีดีเข้าใจแล้ว
อบอบ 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 อบอบ
จากครั้งที่แล้วก็ได้ทราบถึงที่มาของโครงการปลูกหญ้าแฝกกันแล้วนะครับเราไปติดตามชมกันต่อเลยนะครับหญ้าแฝกเป็นหญ้าทดแทนปลูกง่ายขึ้นได้ดีในดินทุกชนิดไม่จำเป็นต้องดูแลรักษาและมีรากเป็นกระจุกเหมือนใยฟองน้ำสามารถดูดซับน้ำได้ดีอีกทั้งรากยังหยั่งลึกลงไปในดินจากคุณสมบัติที่กล่าวมาหญ้าแฝกจึงเปรียบเสมือนกำแพงมีชีวิตซึ่งทำหน้าที่ชะลอความเร็วลดความรุนแรงของน้ำที่ไหลบ่ารวมทั้งคอยดักโคลนตมตะกอนดินที่พัดมาตามกระแสน้ำไว้ทำให้ดินไม่เกิดการชะล้างและพังทลายนับได้ว่าโครงการปลูกหญ้าแฝกนี้เกิดจากพระอัจฉริยภาพด้านการเกษตรกอบกับความห่วงใยในพสกนิกรของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวโดยแท้ ถ้าเพื่อนๆสนใจก็ลองหาข้อมูลเพิ่มเติมกันดูนะครับวันนี้ผมต้องขอตัวไปก่อนพบกันใหม่คราวหน้าสวัสดีครับ สนับสนุนข้อมูลโดย สสวท.